กลุ่มนักสำรวจใต้น้ำกลุ่มหนึ่งได้ไปเจอเข้ากับการค้นพบสุดลึกลับเมื่อเดือนมิถุนายนคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด มันเป็นบางสิ่งที่แปลกประหลาดอยู่นิ่งๆใต้น้ำลึกอันเย็นเฉียบแห่งอ่าวบอสเนียในเขตทะเลบอลติก เขาเรียกมันว่าวัตถุลึกลับแห่งทะเลบอลติก เจ้าวัตถุทรงประหลาดเนี้ยยาว หกสิบสี่ เมตร และสูง แปด เมตร ถูกค้นพบอยู่ใต้ทะเลลึกลงไป เก้าสิบเอ็ด เมตร ด้วยการใช้โซน่าของทีม Ocean X ทีมได้บอกว่าอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าของพวกเขาหยุดทำงานตอนที่ลงไปในระยะ สองร้อย เมตร ใกล้วัตถุลึกลับนี้ อะไรก็ตามที่ใช้ไฟฟ้าและเอาลงไปด้วย อยู่ดีๆก็หยุดทำงานซะเฉยๆ เหนือจุดที่พบ และพอขยับห่างออกมา ไฟฟ้าก็ติดกลับมาเหมือนเดิม มันยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่วัตถุทรงแปลกประหลาดนี้นำไปสู่คำกล่าวอ้างมากมายที่บอกว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองที่จมน้ำอย่างแอตแลนติส หรือแม้แต่อาจจะเป็นวัตถุลึกลับจากนอกอวกาศที่ผ่านทะลุน้ำแข็งเข้ามาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาชิ้นส่วนตัวอย่างที่เก็บมาจากรอบๆบริเวณที่พบมัน และมั่นใจว่ามันอาจจะเป็นซากจากธารน้ำแข็งที่หลุดออกมาจากธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่สมัยหนึ่งในช่วงยุคน้ำแข็งแค่นั้นเอง วัตถุลึกลับนี้เป็นเพียงเศษที่เหลือมา และไม่มีใครไปรบกวนมันอยู่หลายพันปี แต่มันยังไม่มีการสำรวจค้นมากพอที่จะหาคำตอบที่แท้จริงได้ ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น มีโบราณสถานใต้น้ำโยนากุนิ มีนักดำน้ำในท้องถิ่นเป็นคนสังเกตโบราณสถานนี้ได้เป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ตอนที่กำลังหาสถานที่ดำน้ำใหม่ๆให้นักท่องเที่ยว ตอนที่เขาเห็นขั้นบันไดใหญ่ยักษ์ที่เหมือนกับพีระมิด เขาก็คิดว่าคงได้เจอกับเมืองใต้น้ำเข้าให้แล้ว นักโบราณคดีเชื่อว่าสถานที่นี้เป็นของอารยธรรมที่เล่าขานต่อกันมา ซึ่งผู้คนลืมกันไปหมดแล้วเหมือนอย่างแอตแลนติสที่หายไปใต้เกลียวคลื่นเมื่อหลายพันปีก่อน โครงสร้างภายในของพีระมิดที่ดูเหมือนสถาปัตยกรรมงานหินอย่างเช่นปราสาทและสนามกีฬานั้นถูกเชื่อมต่อกันด้วยถนน และสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นกำแพงกว้างอยู่ล้อมรอบ รอยบนหินแสดงให้เห็นใบหน้าคนจางๆ และมีหินหลายก้อนที่สลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆที่บอกว่าความสมมาตรของหินเหล่านั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่รายงานมา และมันดูเป็นเหมือนหินก้อนใหญ่ๆมากกว่าจะเป็นทรงอิฐที่แกะสลักสำหรับพวกเขามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ก็มีการวิจัยที่ทำต่อเพื่อวัดว่ามันเป็นอารยธรรมที่สูญหายไปจริง หรือเป็นแค่ธรรมชาติเล่นสนุกนิดหน่อย อนุสรณ์สถานลินคอล์นนั้นมีขนาดมหึมา และวิวของสระน้ำด้านหน้าที่สะท้อนมันทำเอานักท่องเที่ยวต้องตะลึง สำหรับคนที่ชื่นชอบด้านประวัติศาสตร์ การค้นหาการสะกดคำผิดบนตัวอักษรที่แกะสลักอยู่ในผนังนั้น เป็นส่วนหนึ่งของการเที่ยวชมด้วย คำกล่าวของลินคอล์นที่บอกว่า With high hope for the future, no prediction in regard to its venture. คนแกะสลักเขาเผลอสะกดคำว่า future ด้วยตัว e แทนที่จะเป็นตัว f และยังมีห้องลับห้องใหญ่ห้องหนึ่งในชั้นล่างของตึกที่ควรค่าแก่การไปชม คุณสามารถเห็นโครงสร้างเหมือนผนังถ้ำซึ่งเป็นเหมือนหินย้อยจากน้ำที่หยดลงมาผ่านหินปูนทางประตูลับๆ และยังมีภาพวาดผนังกราฟฟิตี้จากคนงานก่อสร้างที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครบนเสาที่หนุนด้านในของห้องที่เหมือนถ้ำนี้อยู่ด้วย เอาล่ะ ไปต่อรอบๆทางเหนือของควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลีย มีการก่อตัวของเมฆแบบประหลาดที่ม้วนขึ้นมาตอนเช้าตรู่ทำเอานักท่องเที่ยวผวากันไปหมด เมฆพวกนี้เขาเรียกว่า Morning Glory ซึ่งเป็นเมฆประเภทที่หายากมาก ดูเหมือนว่ามันม้วนตัวขึ้นมาทั่วท้องฟ้า เห็นเหมือนเป็นแท่งม้วนใหญ่ยักษ์ แล้วก็วัดได้ยาวถึง เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ปรากฏการณ์นี้เป็นผลมาจากกระแสลมที่พัดผ่านทะลุเมฆทำให้เกิดเป็นภาพเหมือนว่ามันม้วน พวกเขาเชื่อว่าอากาศเย็นชื้นที่อยู่หลังเมฆพวกนี้ทำให้มันงอตัวลง เกือบจะหล่นมาแตะพื้นดินอยู่แล้ว มาดูบ้านเราบ้าง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ห่างจากกรุงเทพไป เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีโครงสร้างหินที่อายุ เจ็ดสิบห้า ล้านปี งอกทะลุโผล่มาจากภูเขาและเข้าไปในป่า ดูเหมือนฝูงปลาวาฬกำลังว่ายน้ำด้วยกัน ตรงนี้เขาเรียกว่าหินสามวาฬ หลายล้านปีก่อน บริเวณนี้เป็นเพียงแค่ทะเลทราย แต่มีหลักฐานทางโบราณคดีจากสมัยยุคครีเทเชียส ที่เป็นยุคที่ ที เร็กซ์ และไทรเซราทอปส์อยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผืนดินตรงนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายตอนนั้น และเขาเชื่อกันว่าภูเขาหินทรายนั้นถูกเพลทเทคโทนิกยกขึ้น และถูกกัดกร่อนจากแม่น้ำโขง เลยออกมาเป็นโครงสร้างหินหน้าตาประหลาดโดดเด่นอย่างทุกวันนี้ ใครก็ตามที่อยากจะไปเดินป่าปีนเขาตามเส้นทางนี้ สามารถไปถึงตรงนั้นได้แล้วก็จะเห็นน้ำตก แถมยังมีพืชพันธุ์และสัตว์ป่ามากมาย จากบริเวณยอดของหินก้อนยักษ์เหล่านี้จะเห็นว่าริมฝั่งโขง เทือกเขาและป่าไม้ทอดยาวไปทุกทิศทาง ต่อไปมีหนึ่งในหนังสือที่เป็นที่กล่าวขานกันมากที่สุดของศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นก็คือข้อความโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก ตำราวอยนิช ถูกค้นพบในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และถือว่าเป็นหนังสือเขียนมือที่ลึกลับที่สุดในโลก ดูเหมือนว่ามันกุมความลับทั้งหลายของโลกไว้ ลายมือด้านในนั้นเป็นภาษาที่เราไม่รู้จัก หรือเป็นรหัส แถมยังมีการวาดรูปเยอะมาก มีภาพแปลกๆของสิ่งที่เราไม่เคยเห็น และสัญลักษณ์จากราศี ภาพวาดของพืชพันธุ์ต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าไม่มีอันไหนเลยที่ตรงกับพันธุ์พืชบนโลกนี้ที่นักวิทยาศาสตร์รู้จัก ศาสตราจารย์คนหนึ่งด้านภาษาศาสตร์ประยุกต์ที่อยู่อังกฤษ อ้างว่าได้ถอดรหัสตัวอักษรบางตัวในหนังสือได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างยังคงไม่มีใครตีความออก ปรากฏการณ์ภูตแดงทรงแมงกะพรุน เป็นกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยขึ้นไปสูงบนชั้นบรรยากาศโลก และมันเกี่ยวข้องกับฟ้าแลบฟ้าผ่าที่รุนแรง แต่มันไม่ใช่เมฆแบบเดียวกับที่ทำให้ฝนตกใส่เรานะ สายฟ้าแลบเหล่านี้เกิดขึ้นที่ความสูง สี่สิบแปดถึงแปดสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นดินขึ้นไป ในชั้นเมโซสเฟียร์ ไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นตอนกลางคืนนั้น ทำให้ยิ่งมองเห็นฟ้าแลบจางๆนี้ยากขึ้นไปอีก และมันสามารถเห็นกินพื้นที่ได้กว่า สี่สิบแปด กิโลเมตรเลยทีเดียว เจ้าฟ้าแลบภูตแดงนี้เป็นประเภทหนึ่งของพลาสมาเย็นที่ปล่อยขึ้นไปอยู่เหนือพายุฝน และเปลี่ยนเป็นสีแดงก็เพราะไนโตรเจนบนชั้นบรรยากาศ มันทำงานเหมือนตัวสร้างสมดุลของกระแสไฟฟ้าในฟ้าแลบระหว่างเมฆฝนและพื้นดินเบื้องล่าง เรื่องต่อไปเมื่ออุณหภูมิเย็นเฉียบเข้าซัดบรรดาสวนผลไม้ในมิชิแกน คนที่นั่นที่ตื่นเช้าก็ได้เห็นโครงสร้างน้ำแข็งแปลกตาไม่ปกติห้อยลงมาจากกิ่งไม้ เรียกกันว่าเป็นแอปเปิลผี เพราะมันคือน้ำแข็งที่เป็นรูปแอปเปิลเลย กว่าจะเจอสักอันเนี่ยยากมาก เพราะทุกอย่างต้องพอเหมาะพอเจาะเพื่อให้เกิดขึ้น และอากาศก็ต้องเย็นจนปากสั่นเลยล่ะ ปรากฏการณ์ของภาวะอากาศที่เกิดขึ้นยากแบบนี้ทำให้ผลแอปเปิลแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่บนกิ่ง และมีฝนมาเคลือบแอปเปิลไว้จนเป็นชั้นน้ำแข็งหนา ส่วนแอปเปิลเองก็ละลายและน้ำในตัวมันก็ไหลออกมาเหมือนซอสแอปเปิล เหลือแต่เปลือกน้ำแข็งสวยงามไว้ ซุ้มอนุสรณ์โค้งริมน้ำเกตเวย์อาร์คในเมืองเซนต์หลุยส์ดูแล้วเหมือนย้อนยุคเลย สิ่งที่คนมาเยี่ยมชมส่วนใหญ่ไม่รู้คือซุ้มนี้ให้รายละเอียดย้อนไปถึงตอนที่สร้างมันด้วย ซุ้มนี้คืออนุสาวรีย์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ตั้งตระหง่านสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร และกว้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตรเช่นกัน มันสร้างเอาไว้เพื่อต้านแรงแผ่นดินไหวและลมแรงๆที่สามารถพัดสูงได้ตั้งแต่ สองจุดห้า เซนติเมตร ไปจน สี่สิบห้า เซนติเมตร ด้วยความเร็ว สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แถมมันยังมีเรื่องราวของประชาชนกว่า เจ็ดแสน คนจากเซนต์หลุยส์เก็บไว้ในแคปซูลเวลาที่ใช้เหล็กเชื่อมไว้ด้านบนสุด ส่วนสิ่งต่อไปนั้นพบได้ที่ภูเขาที่มีหิมะปกคลุม เป็นบริเวณที่คล้ายๆกับเทือกเขาร็อกกี้ ทั้งลม ทั้งอุณหภูมิ ทั้งหิมะ ทั้งน้ำแข็ง และความชื้น ทั้งหมดนี้จะต้องทำงานร่วมกันเหมาะเจาะ คุณถึงจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Snow Roller เป็นปรากฏการณ์ที่เริ่มด้วยหิมะชื้นๆ ชั้นบางๆที่พื้น และมันกลิ้งไปอยู่บนน้ำแข็งหรือว่าหิมะหนาๆ แล้วลมที่แรงมากพอก็จะพัดเกล็ดหิมะชั้นนั้นให้เป็นทรงโดนัท แล้วก็ค่อยๆกลิ้งลงเนินไปเหมือนลูกบอลหิมะเลย พอมันหยุดกลิ้ง ตอนนั้นมันก็ขนาดเท่าลูกเบสบอล หรือว่าใหญ่เท่ายางรถยนต์แล้ว ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับว่าลมพัดแรงแค่ไหนในวันนั้น โดนัทหิมะที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆ จะอยู่ได้ไม่นาน เพราะเกล็ดหิมะมันเบามาก กลไกแอนติคิเทราเป็นคอมพิวเตอร์สมัยโบราณอย่างหนึ่งที่ทำเอาวิทยาศาสตร์ต้องตื่นตะลึง เพราะว่ากลไกสุดลึกล้ำไม่ธรรมดาของมัน เรือของชาวกรีกเกิดจมลงทางชายฝั่งของเกาะแอนติคิเทราเมื่อราวๆ สองพัน ปีก่อน แต่มันเพิ่งมาถูกค้นพบเอาเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย โดยนักดำน้ำหาฟองน้ำ นักโบราณคดีเริ่มแยกย่อยดูชิ้นส่วนตัวอย่างที่เก็บมาได้จากซากเรืออับปาง และพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับวัตถุที่ดูไม่เข้ากับช่วงเวลาที่มันถูกประดิษฐ์ขึ้นเอาซะเลย กลไกนี้ดูเหมือนว่าจะเดินตามเวลาตามการเคลื่อนที่ของดวงดาวสุริยคราส ข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ หรือแม้แต่นับถอยหลังสู่เหตุการณ์สำคัญสำคัญได้ อย่างเช่นโอลิมปิก ด้วยความแม่นยำชนิดที่ต้องตะลึง ไม่มีกลไกใดๆเลยจะเทียบได้แม่นเท่ากลไกนี้จนถึงศตวรรษที่ สิบสี่ นู่น ตอนที่พวกเขาเริ่มสร้างนาฬิกาฟันเฟืองในยุโรป นักโบราณคดีในตุรกีเชื่อว่าพวกเขาน่าจะได้พบสิ่งก่อสร้างทางสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่โลกรู้จักเข้าแล้ว มันมีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่น ปีตามที่ผู้เชี่ยวชาญเขาฟันธงมา มันถูกพบในกลุ่มชุมชนทำปศุสัตว์ยุคโบราณ เป็นเสาหินที่สูงเกือบ ห้า เมตรครึ่ง และท่าทางจะเอาไว้ใช้ในงานใหญ่ของชุมชนและพิธีกรรม แต่ไม่มีใครรู้ชัด บางโครงสร้างของสิ่งสร้างจากหินนี้เป็นรูปคน มีการสลักรูปสัตว์ และมีแหวนเรียงเม็ดสร้างฝังอยู่ในตัวมัน ล่าสุด นักโบราณคดีได้พบตึกทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอบๆบริเวณนั้น กล่าวได้ว่ากลุ่มชุมชนที่สร้างอนุสาวรีย์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเลื่อนมาเป็นอารยธรรมยุคสมัยใหม่